ผีเสื้อราตรี อันนี้แปดสิบนะ
จ้า
นี่สามห้า อะไรนะพี่อีเหนาเหรอ
ใช่อีเหนาอันนั้นอีเหนา
เรียกอะไร อีเหนานะ นะครับ อีเหนา
ที่มืออะโมกด่าง
อันนี้โมกด่างเหรอ
โมกด่างโมกใบเงินอีเหนาอันนี้
แต่ อันนี้เหนาคืออันนี้
ใช่ ปกติแล้วว่านางจะด่างขาว พี่ขอเอาของค่ะ
โอเค
โอ้เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวครับ
ใส่กันนะคะ
เห็นไหมครับ
โอ้พี่เก้าสิบบาทน้องรู้
ขายดีมาก มีไหมพี่ ยี่สิบสามสิบอ่ะพี่ส่งของกันก็ได้ <laughs> อยู่ร้านพี่นี่แหละ ถ่ายรูปได้
ได้
ร้านอื่นก็ชอบห่วงนะ
<laughs> นะครับน่ารักน่ารักนั่นเลยครับเพื่อนๆครับ เชิญดื่มต้นไม้อะนะครับหลักสิบบาทยี่สิบบาท โอเค อันนี้อะไรพี่
บัวบกโขดต้นเนี้ยร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเราอยากได้ยี่สิบสามสิบข้างหลังข้างหน้ามีต้นสี่สิบน่ารัก
โอเค
สำหรับคนเข้าวงการใหม่เขาจะเล่นไซส์สี่สิบบาทห้าสิบบาทข้างหน้า
ตายก็ไม่เสียดาย
มันน้องจะเป็นไม้โขดโชว์โขด
มัน ไหนพี่ไหน
แล้วเป็นไม้มินิมอล
มันตายยากไหม
ยากแต่ให้พี่หนึ่งพาดูมีไม้มินิมอล
ตายยากเหรอ่ะ
อ่าไม้มีไม้มีค่ะสี่สิบบาท
ผมทำคลิปไปด้วย ไหนพี่หนึ่งต้นไหนน่าจะรอด
ต้นไหนรอทุกต้นค่ะร้านเรา
พี่หนึ่งพี่หนึ่งจิ้มมา
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าออกใบออกราก
เนี่ยเนี่ย โอเค แต่จะหมดที่ร้านนี่แหละตังค์ <laughs>
ดีอ่ะ ไม่ต้องไปไกล
อันนี้มันแอบปกติเลยอ่ะมันจะเป็นด่างขาวแต่รุ่นเนี้ยมันแอบติดชมพูเห็นปะ
ไหนพี่ อ่ะ
เนี่ย
ไม่ได้เอาอะไรมาแต้มใช่ไหมพี่
ไม่ มันติดชมพูนะมันติดเนี่ยใบนี้อีกใบหนึ่ง เห็นปะ อันนี้เขาเรียกหลอดเรากำลังจะแทงหลอดใหม่เดี๋ยวกอนี้จะเป็นกอใหญ่มากเพราะว่าดอนร้านพี่พี่ไม่ผ่าเป็นบอลเต็มหัวเป็นหัวใหญ่
อ๋อ เห็นไหม ครับพี่
มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ดีได้ความรู้ด้วย มีอีกไหม ด่างไม่แพง จัดมาหน่อย
ด่างไม่แพง มันมี
พี่เขาน่ารัก
คุณหนึ่งสาลิกาด่างยังอยู่ไหมคะ
มีอยู่สามสิบบาทมีอยู่ต้นนึง
ที่มันเหลืออยู่ต้นเดียวอ่ะ ต้นเดียวอ่ะนู่นสามสิบห้าบาท
ไหนพี่ จัดมา
นั่นเลย yes
อันนี้ผมมีที่บ้านผมมีต้นหนึ่ง
มีไหมมีเอาออก
ถ้ามีเอาออกมาเอาไหมหรือว่าไม่เอาอะ
เดี๋ยววางรวมไว้ก่อนได้พี่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคำนวณกัน
ขอคำนวณก่อน
อ่านี่นี่ สิบบาท นะครับเพื่อนๆอ๋อ
อยุธยาพาเพลิน
ผ่านผ่านตาอยู่
เวียน นางอยากมาแต่นางไม่
สิบบาทครับเพื่อน
แต่นางบุกไปบ้านพี่มาแล้ว
ๆมีอีกเหรอที่บ้านอ่ะ
อ๋อที่บ้านจะเป็นสวนผักสลัดอินทรีย์ด้วยนางไปบุกบ้านไปทำกาแฟดิบมาเรียบร้อย แต่นางจะมาร้าน
เฮ้ย พี่ประเมินกันกี่ร้อยละเผื่อไม่พอ
ประเมินใช่ไหมให้พี่ประเมิน อันนี้เอาเพิ่มเหรอ
เอาเพิ่มก็ได้
เพิ่มเนาะ
ไปฝากข้างบ้าน
โอเคน่ารัก
ไปขายไปขายยี่สิบไง <laughs> พูดเล่นพูดเล่น อืม ครับเพื่อน
สามร้อยห้าสิบห้า
อ่ะ แถมอะไร <laughs> ร้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีก
ข้างหน้าค่ะป้ายอยู่ข้างหน้า
ร้านพี่อะไรพี่ชื่ออะไรนะครับ
เชฟหนึ่งกับ
พี่
ครูดาพี่เรียกพี่อุ๋มอิ่มก็ได้
อ๋อ พี่อุ๋มอิ่มนะ
อ่าพี่อุ๋มอิ่ม
ร้านเรานี่มีของเดอะฮับมาถ่ายทำรอบนะ
<laughs> มินิมอลมาก
มินิมอลมินิมอล
เชฟหนึ่งนะครับ โอเค อยู่ร้านนี้แหละ ถ่ายทั้งวัน
แล้วเราก็จะต้องกลับมา
อ่าได้พี่ ครับ ให้หลายอย่างเลยวันนี้ ผีเสื้อ
ราตรี
ราตรีครับผม อันนี้ อะไรนะพี่
อันนี้ฤาษีผสมอันนี้ชาลีต้นนี้ชาลีนะคะ
ฤาษีผสม ชาลีครับ
ชาลีลิปปินอันนี้ออมทอง
ออมทองโอเค
แล้วก็มีซุปอยู่ข้างล่างเป็นพรมออสใบเงิน
คมออสครับ จำไม่ได้
อันนี้ยางอินเดียดำ ออเดอร์ยางอินเดียด่างชมพู เป็นราคาพิเศษลูกค้าประจำ
น่ารักน่ารักน่ารัก ปรง นะครับ อยากได้ก็อยากได้นะครับ แต่ว่ามันแพง อันนี้ มอนสเตอร่า
อันเดียวกันแต่ว่าไม่ได้
อันเดียวกันแต่ว่าจำนวนกลับหลังกลับหลัง
จะเปลี่ยน เปลี่ยนไหม
ไม่น้องจะซื้อเองสิ
อ๋อแล้วจะซื้อเองเหรอเอาแต่อันนี้ไปฝากให้ต่างหาก
ใช่ งาช้างบอนเตอร์ค่ะ ของฝากไว้ที่บ้าน
อันนี้เหรอพี่
ใช่ ปีหนึ่งน้องก็จะสูงขึ้นประมาณหนึ่งนิ้ว
ปีหนึ่งอะนะ
หนึ่งนิ้วไม้บรรทัด น้องไม่รีบ
<laughs> ไม่เป็นไร
น้องไม่รีบ น้องเป็นไม้แบบว่าค่อยๆมาก
<laughs> ผมก็ไม่รีบ <laughs> ของน่ารัก เท่าไหร่พี่
สามร้อยเก้าสิบห้า
พอแล้วแหละ โอเคครับ เดี๋ยวมาอีกแล้วนี่ พี่เขา พี่เขาน่ารัก ขอความรู้หน่อยพี่ อันนี้อะไรครับผม
ก้ามปูด่างค่ะ หรือว่านานอปเป็นไม้จากเนเธอร์แลนด์
ว้าว
เป็นไม้นอก
ราคาพี่
พี่ขายราคาคนไทยค่ะร้อยห้าสิบ
อันนี้เหรอ
ใช่ พี่ขายราคาคนไทย ร้อยห้าสิบกระถางดินเผา
เดี๋ยวอาจจะไปโผล่ที่บ้านก็ได้อันนี้
อ่า
<laughs> ปิดคลิป
มีแบบว่าเล็กกว่า เล็กก็ไม่เล็ก
ครับ
กว่านี้หน่อยนึงแปดสิบ
อ๋อ
กระถางดำ คุณหนึ่งเอานานอปกระถางดำมาไหม
อันนี้ นี่นี่นี่
ไม่ได้ยกมา
ไม่ได้ยกมา
นี่นานอฟพี่อันนี้ใช่ไหม
อืม
น่ารักดีอ่ะ
เดี๋ยวกระถางขาวเนาะกระถางขาวร้อยหนึ่ง
โอเค
อยู่ข้างขาพี่หนึ่งออกชมพูเข้มๆพี่หนึ่งหยิบให้น้องหน่อย
นานอกเนี่ยนะ
มัน
ใช่น้องดูหน่อย
มันก็เป็นพวกด่างประเภทหนึ่งครับพี่
ใช่ไม้ด่างแต่เป็นไม้นอก
อ๋อ มันทนบ้านเราได้เหรอ
ได้
ได้
พี่เอาไปไว้กลางแดดเลย
โอเค
เงื่อนไขของนางคือถ้าอยู่กลางแดดน้องต้องรดน้ำทุกวัน
อ๋อ
แล้วใบจะสีแบบชมพูหวาน
ครับผม
กว่าอยู่ในร่ม ในร่มมันเขียว
หวาน หวานจริง อันนี้เหมือนสะระแหน่เนาะ
เปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์ค่ะ
เปปเปอร์มินต์
หรือสะระแหน่ฝรั่ง จะว่าสะระแหน่ก็ได้นะ
สะระแหน่
เพราะว่าเขาชอบไปใส่กับมะนาวโซดา
อ๋อ ใช่ใช่
ในโรงแรมแบบนั้นเลย
ครับผม
อาจจะคุ้นตามันหน่อย
กระถางก็เจาะรูทุกใบค่ะ ไม่ต้องห่วง <laughs> แสดงว่าลูกค้าเคยเจอแบบว่ากระถางไว้ไม่ได้เจาะรูแน่เลยใช่ไหม
โอเคครับพี่ เก็บตังค์ดีกว่า
จ้า
<laughs> เดี๋ยวไปเดินต่อ
จ้า
อ่ะ
ต่ำอ่ะพี่ได้
อ๋องาช้างโอเค
ใช่ต้นละสี่สิบห้ามีสูงต่ำแล้วมันก็จะมีอ่าแบบถักเปียเงี้ยสี่ห้าเท่ากันอ่ะพี่
อ๋อ ขอบคุณมากครับพี่
ให้พิเศษ
เอาต้นใหญ่ๆได้ไหม
สวัสดีค่ะ เป็นยังไง ยายสวัสดีค่ะกินไอติมมาแต่ไกลเลย
ฮ่า
เธอ
ของแถมของแถม
เป็นยังไงอะมันมาอีกรอบแล้วอะยังทำงานใช่ไหมยังได้ทำใช่ไหม
นะครับเพื่อนๆสี่สิบห้าบาทในราคาสิบบาท
เพื่อนพี่ไปได้ไฟล์เดียวอะ
แม่ค้าใจดีมากนะฮะ
ตอนนี้ออกเลยใช่ไหมไม่กลับเข้าไปวงการแล้วใช่ไหม
ปึ๊บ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 
มันมาอีกรอบแล้วอะ
สุ่มลงไปเลยก็ได้พี่ มันน่าจะทนอยู่เนาะนี่เอาไว้ในห้องนอนได้ป่ะพี่อันนี้
ได้ ได้อันนี้ได้
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยว ไล่เรียงกัน
จะไปเดินเล่นแล้วฝากไว้
โอเคครับ เพื่อนๆ ได้มาแล้วที่ไปซื้อมาเมื่อเช้านะครับ เอามาจัดไว้เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับเพื่อน ที่ไป ไล่ล่ามาเนี่ยครับ ฤาษี ฤาษีนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ฤาษีนะ แล้วก็เนี่ยครับพวก อ่าฤาษีผสม อันนี้อีเหนา อ่าจำได้อีเหนา แล้วก็พวก ไม้เล็กๆมินิมอลต่างๆนะครับเอามาลงแล้ว นะครับต้นสีม่วง นะฮะ ต้นสีม่วงนี้ ผีเสื้อราตรี นะครับ ก็มาดูการเติบโตกันเรื่อยๆนะครับ จะอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆ ก็จะลงอีกหลายต้นเลย แต่ว่าพื้นที่มันจำกัดนิดนึง ครับผม สำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปกับต้นไม้ของผมนะครับ